ผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายที่ มาดแมน แสนเอาใจ นะครับหน้าตาเขาอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับแต่เขาเป็นภาวะผู้นำนะครับ บุคคลนี้คือตอนนี้เขากำลังสร้างเนื้อสร้างตัว นะครับกับผู้หญิงคนหนึ่ง ทุกๆวัน เขาจะไปตามตื้อ <laughs> เขาจะไปตามตื้อผู้หญิงคนหนึ่ง เขาจะไปแอบส่องทุกวัน เขาจะไปกดกิ่งหน้าบ้าน แล้วก็ เวลาไปไหนต่อไหนไปเซ็นทรัลหรือไปอะไร เขาจะไม่ออกค่าน้ำมันตัวเองครับ เขาจะไปกับผู้หญิงคนนั้นนะครับ เขาจะตามตื้อทุกอย่างในความเป็นผู้หญิงคนนั้นเขาจะตามใจ ให้ขนม ผู้หญิงอยากกินอะไรเขาจะตามใจทุกอย่างครับ ผมบอกเลยได้เลยว่าผู้ชายคนนี้ คือที่สุดแล้วในความเป็นผู้ชาย นะครับ จะหาได้ที่ไหน ผู้ชายแบบนี้นะครับ ที่ตามใจ ทุกอย่างนะฮะนี่คือแฟนสาวของเขานะครับ เนี่ยนะฮะ ตามใจทุกอย่าง